พี่พี่เสียอยู่พี่ต้องไป
เสืองามๆแข็งๆไหม
อืม มาผู้เดียวค่ะ
เออ
นี่เด้อสิแบ่งให้โลนึง
อืมนี่แหละ
เนี่ย
เออเราพอมีกำลังใจได้ไหม
สิได้หัวมัน ผู้นี้แสดงอยู่ไส
เสลภูมิ
อืม นี่สิแบ่งให้เด้อ
อืม
มาผู้เดียวลูกน้องกับประมาณนั้น
ผู้อื่นบ่แบ่งให้เด้อค่ะเด้อ
นี่ล่ะ
อันนี้คนรู้ใจซื้อเด้อค่ะเด้อ
นี่
นี่
อือฮึ
ของแท้บ่ผิดหวัง
ไล่พ่อผู้เดียว
บ่ผิดหวังเลย นี่อยู่ตลาดอ่ะนี่เขาเอิ้นตลาดอิหยังก็
ตลาดสาม
ตลาด ตลาดเทศบาลสาม
อันนี้สามร้อยพอดีค่ะท่าน
ตลาดสามตลาดสาม
เอาผ้าขี้ริ้วกับตับ
อยู่กับตับเอาตับหลายว่าท่าน
อืม
สั่งหลายก็ได้หลายสั่งหน่อยก็ได้หน่อย
นั่นละเอาจัก สี่ขีด
เพราะว่าคน
ครึ่งโล
คนรู้ใจไง
เอามีอันอันเขาเอิ้นหยังตับย่อนเป็นจั่งใด
อ๋อตับหวาน
เออ
หมองตะวันมีตัว
ตับหวานบ่หลายค่ะนี่มีนิดหน่อยนึง
เออมีหน่อยก็เอาแนวมันแซ่บตัวเนาะให้กัน
นั่นแหละหมองตะวัน
เออได้ได้ได้
ไหม
เราหมองตะวันมี
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เนี่ย
เออ
ในแล้วในหมองตะวัน
พี่ริ้วหลายปะคะ
ขี้ริ้วนั่นละ
เอ
เอ้
ย
อ
ถึงเลยจอด
สุดยอดครับพี่น้อง
ถึงจอดเนาะ
อัน
ไปฮอดแล้วก็จุ มันบ่แซ่บก็ บอกว่าถูก อะไรมันก็ขนาดนั้นเอาออกเลยสามร้อยนี่ลูก
แก้ว แก้ว
อันนี้สามร้อยยี่สิบ
อืม
รับไปแจกห้าสิบบาทมันไม่รวย
เออเดี๋ยว
เอาริ้วให้นำแหน่ จักโลหนึ่ง
เอาริ้ว อันนี้ริ้วให้ด้วยโลนึง
อันนี้คือริ้วเนาะ บัดนี้อั่นมันส่วนใดที่แซ่บที่สุดของงัว
สันใน
เอาสันในค่ะมันจังนิ่ม
มันเป็นจั่งใด นิ่มสุดแม่นบ่
นี่นี่สันในมันนิ่ม
ค่ะสันในรองสันนอก
ไหน
นิ่มที่สุดของหัว
มันเป็นจั่งใดนี่บ่
จ้ะ
ตอนนี้ติ
นี่แหละสันใน อืมสันใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
มันจะนิ่ม
ไม่จะ
ลองลงมาคือสันนอก
เอาให้จะครึ่งโลนะ
อันนี้สันนอก
อันนี้ร้อยห้าสิบนะจ๊ะริว
สันนอก
จ้ะ
เออสามร้อยห้าสิบ เป็นยังดอก เจ้าหามันหมาน
อืม
มีงานสมุนเนาะโอ้ยอุ๋งอิงสมัยตะกี้พ่อเพิ่นมา เอาเนื้อไปเฮ็ดเนื้อลวก
โอ้ยเนี่ยเนี่ย
เพิ่นขายเนื้อลวกเรามาซื้ออยู่นี่ติ
แม่น
นี่บ่ล่ะ
เดี๋ยว สู่เรียนสู่ล้มกันอยู่นี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ใส่เส้นพ่อใหญ่เอกเด้ดิ ซั้นบ่ได้เดะ
เอาอยู่บ่คะนี่
ครึ่งหนึ่งพอ
เครื่องตอนนี่บ่คะ
บ่เอาครึ่งโลพอ
อ๋อ
เอ้ยตะกี้เราขายเนื้อลวกน้ำกันวันไฟน้ำไฟ
มันสิกินบ่เบิด แม่นบ่
ไปไปสนามเหมือนกัน
อ๋อเจ้าไปสนามแต่ยามใดเอายามใดไป
ไป คอยคอยไปสนามนี่ประมาณบ่ายสอง
อันนี้ร้อยหกสิบนะจ๊ะ
ก็ค่อยขางัวไปเด้
อ๋อ
บ่ายสามก็สุดสุดสุดตั้งแล้ว
อืมบ่เล่นบั้งไฟดีติรอนี่
เออ
บอเราไปขายเนี่ยเมื่อคืน
ครับคุณบอก คือ
อันนี้คือส่วนใดมันเอ็นแก้วเขาติ
อันแม่นอันเอ็นแก้วค่ะนะ
อืม
โอ้ คุณนี่มาไปน้องไป
เนาะ
อาโอยัง
แจ๋ว อันนี้ก็คือบ่ได้กินดิบอย่างเดียวเด้อ กินสุกอยู่ นะครับ
สูนี่มาอูอาอย่างนี้ก็มีอยู่นะคนขายเนื้อ
บ่มี บ่แม่นอันน่ะ